เรื่องราวความรักของสองเรา
ไอ้เหี้ยนี่กระโดดไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์เอ้
แต่หากว่าเป็นอย่างนั้นจะ
ย
อยู่ไหนอะข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบน
บนตันแล้ว ไอ้เหี้ยฟุกไปแหละ
เฮ้ย โดนอะไรวะ ไอ้เหี้ย
ไปแล้วตัดกูกลัว
หนีเลย
วอไอ้ฟิวออก
ไอ้เหี้ยตัวหักคอตัวหักคอไอ้เหี้ย
เหี้ยมันลากศพไปเนี่ยไอ้ฟิว
ไอ้มึงถือ flare gun ไว้ฟุกไอ้เฟิร์สกูถือ flashlight ให้มึง แล้วทางออกทางไหนวะ
ไอ้
โอ้ กูหนีไม่รอดกูไม่รอดแล้วไอ้เฟิร์ส กูไม่รอดแล้ว กูรอดกูรอด เฮ้ย ไอ้เหี้ย
One eternity later.
ส้นตีนออกไอ้ออกไอ้เหี้ยปุ๊บ ไอ้เหี้ย มันเขาเงียบกันเอาไอ้เหี้ยนี่มึงเงียบได้ด้วยเลยเหรอไอ้สัส
เขา ไอ้เหี้ย
โอ้ดีว่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
มึงรอมันไปกันเลยรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูเกือบตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยหนังตลกเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เขากำลังแบบซีเรียสกันอยู่เหี้ยนี่ฟับเข้ามาร้องเพลงแล้วดังเลย
โอ้โห ทีหลังมึงเข้ามามึงเงียบก่อนไอ้เหี้ยมันดักหน้าทางเกิดเนี่ยรอก่อนเลย
เหี้ย
ก็
ไอ้
เข้า
ไม่รู้ครับผม
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดอัดหน้าไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่าไปทางหลักดีกว่าอย่าเลย
อืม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 
ไอ้พวกมึงมองคนเดียวนะไอ้พวกมึงก็หันมองนะ มึงหลังสุด
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ป้อมปืนอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ ผมมีอะไรจะบอกคุณนะผมขอไป AFK
ไอ้เหี้ยนี่แหละ เฮ้ยปืนมันยิงอยู่เว้ย เฮ้ยไม่รู้มันตายปะวะปืนแม่งยิงรัวจัดเลย เอาไงอะ
ผมขอ AFK ก่อนขอกินข้าวก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นรอดปะวะ ไอ้เฟิร์สดูจอดิไอ้เหี้ยนั่นรอดปะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย <laughs> ไอ้มึงเท่ว่ะไอ้ฟุก เด็กเหี้ย กูไปแล้วไอ้สัตว์ ทางออกอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยมันเดินอยู่กลางห้องโคตรเหี้ยเลย เหี้ยทางไปอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วไอ้ฟุกนำดิ
ใจเย็นใจเย็นตามมา
ไอ้กูวิ่งไม่ได้ด้วยของหนักไอ้ฟุก เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยเฟิร์สอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเด็กมันไล่กูอยู่ ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อหายไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เฟิร์สอยู่ไหนวะตายยังวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูเก็บ stamina ไว้ก่อน โอ้มาได้สักทีแล้วมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ยยังหลอนเลย
ไอ้เหี้ยสองตัวครับไอ้
เฮ้ย
นี่ไง
ถ้ามึงได้ยินเสียงหายใจฮืดฮาดนะว่ามึงโดนละ บอกเลยว่ามึง แบตจะหมดว่ะแบตไฟฉายจะหมด กูโดนผีเด็ก กูโดนผีเด็ก ไอ้เหี้ยโคกไอ้เฟิร์สโคกกูไปก่อนไอ้สัตว์ ขวาทางออกก่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ออกไอ้สัตว์โอ้สลามดัก
แล้วไงอะ
รอมันก่อนรอมันก่อน
ไอ้เฟิร์สมึงมีช่องว่างไหม กูต้องวิ่งว่ะ
มีเต็ม
ไอ้เหี้ย
เต็มหมดเต็มหมดรอก่อนนะมึงใจเย็นเดี๋ยวมันก็ออกมาให้มันวน
ตรงนี้มีทางต่อล็อกอีกเหี้ยมีกุญแจปะ
ไม่มีกูหลอกรอสลาม
มันวิ่งตามกูแล้ว มันหายไปแล้ว แล้วทำไมมันไม่ออกมาวะ โอ้ เร็วดีวะไอ้เหี้ยโคตรคอมโบเลยไฟฉายหมดแบตหมด
มาออกบนซ้ายบนซ้ายไปฟิวโดดบนซ้าย
ไม่ได้มันยังไม่อันนี้
มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่
ได้แล้วได้แล้ว แบตหมด ทางไหนวะ โดนผี ไอ้เหี้ยมึงโดนอะไรวะ
โดนผีเหมือนมึงไง